คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับด้านหลังของผมคือน้ำตกแม่กลางครับตอนนี้มีปริมาณน้ำค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์มีฝนตกลงมาต่อเนื่อง 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วตกหนักสลับเบานะครับแล้วก็ตกปล่อยๆแบบนี้ตลอดทั้งวันคุณผู้ชมไปดูภาพน้ำตกตอนนี้นะครับเนี่ยเป็นน้ำตก แม่กลางครับเป็นน้ำตกก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำกลางและลงสู่แม่น้ำปิงครับปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับและน้ำมีสีขุ่นค่อนข้างมากนะครับสาเหตุหลักๆนะครับเพราะว่าบนยอดดอยวันนี้มีฝนตกมากถึง 92 มิลลิเมตรแล้วก็บริเวณต่ำลงมาคือกิ่วแม่ปานจุดชมวิวนะครับมีฝนตกถึง 102 มิลลิเมตรซึ่งเป็นฝนที่ตกหนักมากนะครับทำให้มีปริมาณน้ำในแม่น้ำ ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวน้ำตกหลายสายในอุทยานแห่งชาติ อินทนนท์ในวันนี้นะครับเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศนะครับขณะที่พื้นที่หลายๆพื้นที่ในเชียงใหม่รวมถึงภาคเหนือนะครับก็มีฝนตกลงมาแบบนี้ตลอดทั้งวัน 2-3 วันที่ผ่านมาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับก็แจ้งเตือนนะครับประชาชนให้ระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากจากฝนที่ตกลงมาสะสมในช่วงนี้ซึ่งก็สถานการณ์ก็ยังคงน่ากังวลอยู่นะครับเพราะฝนยังตกลงมาแบบนี้ตลอดทั้งวันครับ